อัปเดต Joker Black นิดนึงนี่
ได้แล้ว
ปัจจุบันผมได้ทำการไปถ่ายอะไรนะกองถ่ายแบบ
เกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ
ละครนะเป็นสาขาของมหาลัย ซึ่ง
อ๋อ
หนึ่งในนั้นที่อ๋อ
อะไรกันนะอะไรกันกูพลาดอะไรสำคัญไปเยอะเลยเวลาพวกมึงคุยกันไหนไหนไหนเกิดอะไรขึ้นนะ ไอเอิร์ธ
ฟิวขอโทษฟิวขอโทษอ๋อ
เอ้ยเนี่ยแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ยสี่ท่อนเอง
ปล่อยมันก่อนเว้ยถ้าเราไม่อยู่บ้านมันก็ไม่
ไอ้เหี้ยแบบอยู่ดีๆมึงอ๋ออ๋อ
อ๋อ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 
กูตัดไม้อ่ะขอโทษ
ไอเอิร์ธไอเอิร์ธไอเอิร์ธอย่าไปกวนตีนมันตอนนี้มันจามแล้วมันติดขี้ไอ้เหี้ยมันฆ่ามึงได้เลยนะเว้ยได้เวลาจุดคำสาป
คำสาปที่ นั่นแหละเว้ยใน part แรกนะครับไปดูกันได้
บาย
คืออะไรวะ อู้
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเพื่อน
มึงทำอะไรอ่ะ
กูลองจุดแท่งอะไรไม่รู้สีเทาๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยหน้ากูโยกเลย
กูว่าระเบิดกูว่าระเบิดแน่เลย
ไอ้นกเหี้ยอะไรมาเกาะมือกู
อ๋อ
อ๋อโอ้จี
เอามันรักมึงไงมันรักมึงเว้ย
เอ้ยขอโทษครับ
เอ้ยมึงพูดเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ย spoil ไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษ
เอ้ย
ไม่ทันละ
กูกินข้าวเสร็จแล้วพวกมึงกินข้าวเสร็จยัง
ยังกูกำลังย่าง
โอ๊ย
ไปโอ้ย เหี้ยตกใจ ทำไมพวกกูเหนื่อยง่ายขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ย
มึงดูไอ้เหี้ยนั่นนี่ไปโคตรไวอ่ะ
วิ่งไม่ออกเลยวะ เออ
เพิ่งหายจากโควิดไง
ตั้งแต่ Seven Day แล้วตั้งแต่ Seven Day แล้ว
มันเป็นทุกเกมอ่ะไอ้เหี้ยตั้งแต่ GTA และไอ้เหี้ยนี่มันขึ้นชื่อเรื่องความไว แล้วเราตัดขามันไหมเหมือน
<laughs>
God of War อ่ะ
เออเราตัดขามันจะวิ่งไม่ได้ไง
เออตัดขาแล้วก็เอาขามันมาใส่ขาเราอ่ะจะได้วิ่งไว
เออ เออว่ะ อ่ะไปล็อกขามันเลย
ไม่ล็อกอ่ะวิ่งไปใส่เลยกูสับเลย
กูก็เดินของกูไปเรื่อยอะพวกมึงอะมัวแต่ทะเลาะกันไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่
เอากู
แล้วกู
เห็นมีเลย
ปาหอกนี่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 เดี๋ยวกูปาให้มึงอ่ะมึงเอาไปเลย
ไหนอ่ะมันกด E มันเก็บไม่ได้นี่อ่ะ
quality 68%
นี่นี่นี่กูปักเสียบแล้วนี่
อืม
เอ้ย
เอาเชี่ยแทงกูเอา จิมมี่อยา
โอ้
ไอ้ช่วยด้วยไอ้เหี้ยฟิวเอาแล้วไอ้เหี้ยฟิวมันเอา
อะไรอะไร
มันมาแล้ว
เฮ้ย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 เชี่ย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 
เฮ้ยได้ทำไมกูมาแล้วทุกคนออกห่างกูจะปาระเบิด
สู้ๆเว้ย
อย่ากูจะปาระเบิด นี่ไงบินไปเลยเอ้า
เอาวะ
ระเบิดลูกที่สอง
เอาดิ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 สู้สู้มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
สู้สู้ สู้สู้ สู้สู้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อ
ไม่ กูโดนระเบิดใครวะไอ้เหี้ย
เอา ถอยถอยจะปาระเบิด
โคตรเดือดอ่ะเข้าดิ เออ
โอ้ยหู เฮ้ยมันบั๊กแล้วมันบั๊กแล้ว
อีนูอีนูอีนู ไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดไอ้
เฮ้ยตายตาย
เฮ้ย
ระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิด
โอ้ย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 
โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย
เออ
ไอสัตว์บั๊กกูบั๊ก
โดดขึ้นมาโดดขึ้นมา
กระโดดกระโดดกระโดดรัวๆกระโดดรัวๆกระโดดขึ้นมา
เออกูภาพตัดกูภาพตัดช่วยด้วย เฮล
เอาไอ้เหี้ย
เอ้า
อ้าว
เอาเอาเอา ไอ้ เอา กูกำลังจะชุบแล้วเว้ยไอ้ฟิว
มันได้ตายไปเลยเหี้ย
โอ้ อบอุ่นจริงๆเลยอะ
ไหนกูใส่แล้วดูยังไงวะ
อ๋อ
เอาเอาเอา มึง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดหรอกไอ้สัส
เป็นเหี้ยอะไรกับแคมป์ไฟวะไอ้สัส
อย่าด้วย
ไอ้ฟิวทำเหี้ยอะไร
หลังมึงไอ้หลังมึง
ไอ้ฟิว
กูกำลังฆ่ามันอยู่
ฆ่าพ่อไง
ไอ้เหี้ยไอ้แม่งไอ้เหี้ยเอิร์ธแม่งแบกแล้วมันเหมือนแบกตัวเหี้ยอะไรไว้ด้วยอะ
เทคแคปไปจากฮับไลน์
เออ
ไปไหนอะอย่าด้วย อ้า
ไปดิ
<laughs>
ไอ้สัส
ไปดีไปดีไปดี
มึงเจอปะ ทำไมทำอย่างเงี้ย โกรธกูอะไรขนาดนั้นวะ
ตั้งแต่ลื้ออะไรแล้ว
<laughs> อย่าลงดีๆนะไว้ฟิล อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะ
เฮ้ยไอ้สัสอย่าไปทันกดอีเลย
ขับรถ บรรทุก อ๋ออ๋อ
ใครอ้าว
เดี๋ยวก็ตายห่าเราไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าเลย
เราต้องเดินทางต่อนะเว้ย
ไอฟิวคิดว่าอ้า
จะตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียคนป่าโดดข้ามหัวกูมาเลยเฮียอะไรวะ เฮ้ยอย่าด้วย
พี่เด็กน้ำ
ไอ้เฮียมันโดดข้ามหัวกูมาเลยพวกนั้นน่ะ
ไอ้ฟิวล้างตัวหน่อยไหม
ไม่ไงไอ้สัตว์
เอาเอา
อ้าว
ทำไมทำเงี้ย
หมดแรง
อย่าด้วยเฮ้ยเอา
อ้าว
โอ้ย
กูห้ามมือไม่ทันกูคือมันผ่านไปแล้วถ้าเป็นชีวิตจริงอ่ะกูห้ามทันหรอกแต่คือเมื่อกี้ มันเกมมันไอ้นี่ไงเข้าใจไหมว่าเกมระบบมันไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยฝันเขาแล้วก็วิ่งหนีไอ้เหี้ย มันเอาเหี้ย
แท็ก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 
ต้องมาทำอะไรกูโอ้เกือบตายกูเกือบตาย
ยังไม่ทำยังไม่ทำยังไม่ทำ
เฮ้ยทำจะตายจะตาย
ยังไม่ทำยังไม่ท
กูจะตายกูจะตายมันทับของกูจริงๆแล้วเว้ยกูจะตายกูจะตาย
ำยัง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  ยังยังยัง
เฮ้ย
ไอ้สัตว์บ้านพังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ตัดแข้งพังไอ้ยาฮ่าฮ่า
เอา
ฟิวน้ำมันหมดหรือเปล่าวะ
ไม่หมด
ทำไมมึงตัดนานจังวะ
ไม่หมดได้ด้วยเหรอวะขอลองหน่อยดิ
หมดได้หมดได้ เอามึงเลื่อยกูเอ้ยเลื่อยกูทำไม
โอ้โหไอ้เหี้ยกว่าจะได้แต่ละต้นไอ้สัตว์
เฮ้ยใครตะโกนแล้ววะ
กู
เฮ้ย
อะไร
ไอ้ฟิวไอ้สัตว์
เอา ไอ้เหี้ยกูว่าไม่โดนแล้วนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เอาอีกแล้ว
มึงเลิกมึงเอาเป็นว่ามึงเลิกหันเลยไม่ว่ามึงจะตัดไม้ไปทางไหนมึงเลิกหันมาทางบ้าน
มันชอบเอาไปเช็คออก
อะไรหักอีกอะอะไรหักอีกอะ
เสียงอะไรวะ
ไม่มีต้นไม้ต้นไม้
อ๋อ
ไอเอิร์ธ
เออเที่ยอะไร
แปลงปลูก ไปละ
เอ้า
ไหนวะไอ้สัตว์ อะไรมีข้างนอกด้วย
แปลงปลูกไปแล้วเว้ย
เออฆ่ากูดิ
เฮ้ย เฮียกูไม่อยากทำอย่างนี้เลยวะ
มึงต้องทำเว้ย ไม่งั้นกูไม่หายบั๊กสักที โอ๊ยเอิร์ธยาเอ้า
ฟิวกูขอโทษฟิว
เอ้า
กูขอโทษ
เออมึงฆ่ากูทำไมมึงฆ่ากูทำไม
มึงเป็นคนบอกกูเองอะ
เออมึงทำอย่างนี้ทำไมวะ
กูไม่อยากทำแบบนี้เลยไม่อยากทำแบบนี้เลย
ไอ้เชี่ยอย่าฆ่ากู
ฟิวขอโทษฟิวขอโทษเลย
ไอ้เหี้ยมึงทำทำไมมึงทำทำไมเอ้า
อืม
อย่าทำอะไรกูเลยเว้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้วไอ้สัตว์คนป่าเหี้ยอะไรอยู่ก็วิ่งไปชาร์จกู
เฮ้ยเอ้ย
อ่ะพี่
เหมือนแอบซื้อยากันเลยเหี้ยพวกมึงเนี่ย
ไป พี่ไปพี่ไปนี่ขายได้แพงนะ
<laughs>
กูจะแจ้งตำรวจไอ้เหี้ย
เอ้ย
เป็นไงพี่
สุดยอดเลย
ของดีไหมพี่พี่ลองยิงพี่ลองยิง
จะแจ้งตำรวจ
พี่ลองยิงดิพี่ลองของก่อน ใจกูเสียแล้วเมื่อกี้
แม่ง เหมือนซื้อยากันเลยอะ
จริงๆนะ อุ้ยจะตายจะตาย
กูจะตายเหมือนกัน เหี้ยกูไม่มีลูกธนูแล้วกูยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เคี้ยมึงจะกูฟันดิ
เอาเลย กูถือดาบก่อน
ไอ้เหี้ยคนขายยากูแม่งไม่ได้